โอเคครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ เช้านี้วันที่ 2 ตุลาคมครับผม เลาะไปได๋ครับ ยังไม่ถึงบ้านครับ หลังจากที่วิ่งลงภูจากภูกระดึงมาครับ โอ้โห ตอนนี้ก็ยังไม่ถึงบ้านครับ ไม่มีอะไรครับผม ที่จริงอะ ทะเบียนรถอะได้แล้ว ได้ตั้งแต่เมื่อวันที่ไปอุดรครับ ได้ทะเบียนรถละ พร้อมที่จะไปลาวแล้วครับผม ตอนนี้กำลังเจรจากับพี่ป่องเรื่องวันเวลาครับว่าจะไปลาววันไหนครับ พี่โจ้ด้วยครับ พี่ต้าด้วยครับผม รับปากผมแล้วนะครับว่าผมซื้อรถคันนี้มาแล้วต้องพาผมไปลาวนะครับ ในที่สุดผมได้ทะเบียนแล้วนะครับ ผมรอวันอย่างเดียวนะครับ ตอนนี้ครับ ดูสังเกตที่มือครับ มือตึงมากครับ ไปซ้อมมาทุกเนิน ทุกดอย ทุกเขา ทุกสันหลังเขาที่อยู่เมืองไทยครับ เพื่อซ้อมมือไว้ เพื่อว่าจะได้รู้จักว่ารถกำลังรถเป็นยังไงครับ จะไปขี่ที่ลาวที่จะได้รู้สึกว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นครับ แต่เช้านี้ครับ ผมก็ยังไม่ถึงบ้านครับ เลาะกินไปเลยครับ ผมเป็นคนมักเลาะกินครับ ก็มาเจอร้านนี้ครับ ร้านชื่อร้านว่าจำไว้เลยครับ ข้าวจี่ปาเต้ครับผม รสชาติเหมือนที่ลาวมากๆครับผม อร่อยเหมือนกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่ครับ พี่ผู้หญิงเป็นเจ้าของร้าน น่ารักมากครับผม นี่ครับ ผมชิม ผมสั่งตัวนี้ไป นี่ แล้วก็ชิมไปแล้ว นี่ครับ ชิมไปแล้ว ชิมไปแล้ว อร่อยมาก ผมบอกเลย รสชาติเหมือนที่ลาวครับ แต่อร่อยกว่าครับ อร่อยกว่า แต่ที่ลาวก็อร่อยอีกแบบหนึ่ง รสชาติอีกแบบหนึ่ง แต่ที่ลาวจะอันเบ้อเริ่มเทิ่มครับ ก็ยาวขนาดเนี้ย มันใหญ่มากที่ลาว แต่อันนี้ก็กำลังพอดีกินครับ กำลังอิ่มท้องตอนเช้าครับ ก็ถือว่ามาร้านนี้ครับผม นานๆผมจะผ่านมาทางนี้ ไม่ใช่นานๆนะครับ ผมผ่านมาทางนี้ตลอด แต่ทุกครั้งก็ไม่เคยแวะสักทีครับ วันนี้ก็เลยฤกษ์งามยามดีครับ แวะครับ แวะ พี่เจ้าของร้านใจดีมากนะครับ แนะนำครับผม ผู้ใดมาเที่ยวเมืองเลยก็มาได้นะครับผม จำไว้เลยครับ ข้าวจี่ปาเต้ครับ ที่เลยครับ พี่ปอง ได้วันแล้วเมื่อไหร่ก็แจ้งด้วยนะครับผม ได้วันเมื่อไหร่ก็แจ้งด้วยนะครับ ผมพร้อมที่จะไปลาวแล้วครับ ทะเบียนผมได้แล้วจะก็ ทะเบียนได้แล้วครับผม ร้านนี้ทีเด็ดครับผม นี่ครับผม ผมได้ชิมกาแฟดำของพี่เขาด้วยนะครับ น้ำผึ้งด้วยนะครับ แต่อร่อยครับ กาแฟดำอร่อย ผสมกับน้ำผึ้งหอมมากเลยครับผม เดี๋ยวผมกินกาแฟดำเสร็จแล้วผมก็จะดื่มชาครับผม ย้ำนะครับผม พี่ปองนะครับ พี่ปอง เจ้าจัดแจงเวลาไว้เด้อ ข่อยอีไปลาวกับเจ้าเด้อ เจ้าต้องจัดแจงเวลาไว้ ย้ำอีกรอบๆนะครับผม ครับผม